สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาแจกทีเด็ดบอลนะครับ พร้อม ทายผลบอลนะครับ ทีมนะครับ โบโลญญานะครับ พบกับกายาลีนะครับ ในเวลา 02:45 น.นะครับ เช่นเคย ในเวลาของบ้านเรานี่แหละ ทางเจ้าบ้านนะครับ จะเป็นของโบยาลีนะครับ ผลงาน โดยภาพรวมในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูกระท่อนกระแท่นมาก นะครับ มาอย่างต่อเนื่อง เพราะเกมในลีกลงเล่นมาแล้ว 7 นัดนะครับ เก็บชัยมาได้ เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ และก็แพ้ไปถึง 4 เกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับ กายาลีนะครับ ผลงานในภาพรวมในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ อยู่ตามทรง ของทีมบ๊วยของลีก เพราะลงเล่นมาแล้วถึง 10 นัดนะครับ ในลีกเป็นการชนะ 1 เสมอ 3 ครับ และก็แพ้ไปแล้วถึง 6 เกมด้วยกันนะครับ และเกมนี้นะครับ กายาลี่นะครับ เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่แม้ว่าฟอร์มภาพรวม กับเกมในลีกช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับ จะทำผลงานได้ยังไม่ค่อย จะดีเช่นเดียวกันนะครับ ก็ตามที แต่ถ้าเทียบกันดูนะครับ จะมองว่าเจ้าบ้านอย่าง โบโลญญานะครับ เองพวกเขาก็ต้องยัง ก็พอ จะยังดูมีทรงกว่า และคาดหวังได้มากกว่านะครับ ทางด้านของทีมบ๊วยของลีกที่ลงเล่นมาแล้วถึง 10 นัดนะครับ เก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับ เท่านั้น นะครับ และแพ้ไปแล้วถึง 6 เกมนะครับ อยู่พอสมควรกับบวกกับ นี้เกมนี้นะครับ สภาพความพร้อมของทีมโดยภาพรวมนะครับ ก็ค่อนข้าง ดูดีกว่านะครับ ทางด้านทีมเยือนอีกเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้เกมนี้เชื่อว่า โอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนะครับ โบโลญญานะครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านลุ้นเก็บ 3 แต้มได้ในเกม นี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับ เกมนี้เห็นควรจะเลือกเชียร์โบโลญญานะครับ เหมาะสมกว่านะครับ เลือกเชียร์โบโลญญานะครับ แม้ว่าผลงาน ในลีกช่วงหลังนะครับ ฟอร์มยังจะดูกระท่อนกระแท่นนะครับ มาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่เกมนี้จะได้เปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยของลีกนะครับ ที่ฟอร์มภาพรวมนั้นนะครับ อาการถือว่าค่อนข้างดูแย่กว่าพวกเขานะครับ อยู่พอสมควรบวกกับสภาพความพร้อมของทีม โดยภาพรวมในเกมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดู ดีกว่านะครับ ทางด้านทีมเยือน ดูอีกเช่นเดียวกัน มองว่าก็ไม่น่าจะถึงกับดูเป็นงานที่ยากเกินไปนะครับ ที่จะลุ้นให้เกมนี้โบโลญญาลุ้นเก็บ3แต้ม ในบ้านตัวเอง ได้นะครับ ก็ขอฝาก เชียร์ทีมโบโลญญาด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเซียนเหลานะครับ ขอบคุณครับ